Capitalism: Better business for good life.
Bon Appétit ธุรกิจรอบครัว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Bon Appétit ธุรกิจรอบครัวค่ะ ฝรั่งเศสถือเป็นประเทศที่หรูหราและก็รุ่มรวยด้วยศิลปะวัฒนธรรมที่ถูกส่งทอดต่อๆกันมานะคะ คุณผู้ฟัง หนึ่งในศาสตร์และศิลป์ที่ถูกส่งทอดต่อกันมาหลายชั่วอายุคนของฝรั่งเศสนั่นก็คือศาสตร์และศิลปะในการใช้ชีวิตค่ะ หนึ่งในศิลปะในการใช้ชีวิตที่เราได้เห็นในยุคปัจจุบันของคนฝรั่งเศสนะคะ นั่นก็คือไลฟ์สไตล์ของเขา การใช้ชีวิตแบบรื่นรมย์ของเขานะคะ เสมือนหนึ่งกับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตก็คือการได้ใช้ชีวิตค่ะ ไม่ใช่การเกิดมาเพื่อทำงานหาเงิน แล้วก็ตายจากโลกนี้ไปนะคะ เพราะฉะนั้นเองเราจึงได้เห็นบ่อยๆครั้งนี้ค่ะที่เราจะได้เห็น ในตอนเช้าๆเนี่ยคนฝรั่งเศสเขาก็จะนั่งจิบกาแฟนะคะละเลียดกาแฟ กินครัวซองใช้เวลาแบบอย่างรื่นรมค่ะในตอนเช้าไม่ได้เร่งรีบอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นในตอนกลางวันเนี่ยก็หลายๆบริษัทบนโลกใบนี้นะคะ ก็อาจจะให้เวลาในการพักกินข้าวกลางวันกับพนักงานโดยประมาณก็สักประมาณ1ชั่วโมงนะคะ แต่ที่ฝรั่งเศสเหรอคะ ในหลายๆบริษัทเขาก็จะให้เวลาพักกินข้าวกับพนักงานประมาณ2ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้อยากให้พนักงานเนี่ยรีบกินแล้วก็รีบกลับไปทำงานนะคะ ในทางตรงกันข้าม เขาอยากจะให้พนักงานเนี่ยก็กินกาแฟกินข้าวด้วยความรื่นรมย์ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อแซนด์วิชหรือว่าเตรียมแซนด์วิชมากินจากที่บ้านนะคะ ก็อาจจะไปนั่งกินแซนด์วิชที่สวนสาธารณะ แล้วก็ค่อยกลับมาทำงาน แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ความรื่นรมย์ของคนฝรั่งเศสที่เราจะเห็นในตอนกลางวันนะคะ ก็อาจจะเป็นแบบ เขาอาจจะจิบไวน์ตอนกลางวัน อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเช่นกันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไวน์นั้นมันส่งเสริมให้รสชาติอาหารของคุณ หรือว่าให้ชีวิตของคุณมันรื่นรมย์ขึ้นได้ แล้วทำไมคุณจะไม่จิบไวน์ตอนกลางวันล่ะคะคุณผู้ฟัง อาจจะเพราะด้วยเหตุนี้เองนะคะ ที่คนฝรั่งเศสเนี่ยให้ความสำคัญต่อการกินอยู่ค่ะ แล้วก็อาหารการกินของเขานะคะ เพราะฉะนั้นโพลหลายๆสำนักหลายๆครั้งที่มีการจัดอันดับอาหารยอดนิยม หรือว่าอาหารยอดเยี่ยมบนโลกใบนี้นะคะ อาหารฝรั่งเศสเนี่ยก็มักจะติดโพลนั้นอยู่เสมอค่ะ เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน ปี 2022 หรือว่าปีนี้นี่เองที่ผ่านมานะคะประเทศฝรั่งเศสแล้วก็คนฝรั่งเศสค่ะ ได้รับข่าวดีที่สุดเลยค่ะ คุณผู้ฟังข่าวหนึ่งนั่นก็คือ ยูเนสโก ค่ะ ได้ประกาศให้ภูมิปัญญาในการทำขนมปังบาแกตถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้หรือว่าเป็น intangible cultural heritage ค่ะ ได้รับข่าวดีขนาดนี้นะคะ ผู้นำของประเทศนั่นก็คือประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาคงค่ะ ในขณะนั้นเนี่ยมาคงเขาอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะ มาคงก็เลยออกแถลงข่าวที่สถานทูตฝรั่งเศสณกรุงวอชิงตันดีซีค่ะ ออกแถลงข่าวเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ โดยขณะที่แถลงข่าวเนี่ยมาคงเขาก็ถือบาแกตอยู่ในมือด้วยค่ะ แล้วก็พูดเป็นภาษาฝรั่งเศส เขาก็บอกไว้ว่า เจ้าขนมปังแท่งยาว 20 กว่าเซนติเมตรนี้ ได้ส่งต่อจิตวิญญาณและภูมิปัญญาฝรั่งเศสออกไปเรื่อยๆ หลายๆคนอาจจะพยายามทำบาแกตออกมา แต่เขาก็ทำออกมาได้แบบอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งแบบนั้นมันช่างไร้รสชาตินะครับ สัมผัสแห่งฝรั่งเศสที่ไหลเวียนอยู่ในบาแกตนี้ก็เหมือนกับจิตวิญญาณของฝรั่งเศสที่อยู่ในสิ่งอื่นๆของวัฒนธรรมเราเช่นกัน ดังนั้นวันนี้เรามายินดีกับขนมปังบาแกตของพวกเรากันนะครับ จากนั้นเองนะคะ เอ็มมานูเอล มาครงเขาก็ทวีตภาพเด็กผู้ชายตัวเล็กๆค่ะกับขนมปังบาแกตนะคะ พร้อมกับเขียนแคปชั่นใต้ภาพนั้นว่า บาแกตคือภูมิปัญญา มันคือจิตวิญญาณ มันคือศิลปะในการใช้ชีวิตแบบฝรั่งเศส มันคือเวทมนต์และความสมบูรณ์แบบขนาด 250 กรัมที่เราพบเจอได้ในชีวิตประจำวัน อย่างที่เอ็มมานูเอล มาครงกล่าวเอาไว้นะคะ คุณผู้ฟังว่าบาแกตคือจิตวิญญาณของคนฝรั่งเศสนะคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยในไลฟ์สไตล์ของคนฝรั่งเศสตั้งแต่เช้าหรือว่าทั้งวันเลยค่ะ เราก็จะเห็นเขาก็จะผูกพันกับบาแกตนะคะ ตัวอย่างเช่นตอนเช้าๆเนี่ยเราก็จะเห็นคนฝรั่งเศสตื่นเช้ามาก็จะเดินไปที่ร้านขายขนมปัง เพื่อที่จะต่อคิวซื้อขนมปังบาแกตนะคะ กลับไปกินที่บ้านแล้วก็กินทั้งวันเลยค่ะ บางทีก็ไม่ได้กินแค่มื้อเช้านะคะ เขาก็เก็บไว้หั่นทำแซนด์วิชกิน แล้วก็ ปรุงเป็นอาหารต่างๆของเขานะคะ BBC เองเคยเขียนเอาไว้ค่ะ คุณผู้ฟังว่าฝรั่งเศสผลิตบาแกตออกมาเนี่ยประมาณ 16 ล้านอันต่อวันนะคะ ในขณะที่อันนี้ชื่อองค์กรจะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ Observatoire du Pain หรือว่าแปลเป็นไทยก็คือสถาบันวิจัยเรื่องขนมปังของฝรั่งเศสนะคะ เขาเคยคำนวณเอาไว้ค่ะว่าโดยประมาณแล้วคนฝรั่งเศสทั้ง 67 ล้านคนเนี่ยจะกินบาแกต 320 อันต่อวินาทีค่ะ ณ 1 วินาทีที่เราคุยกันอยู่ก็คือมีคนฝรั่งเศสกินบาแกตไปแล้ว 320 อันค่ะคุณผู้ฟัง เท่ากับว่าคนฝรั่งเศส 1 คนจะกินบาแกตครึ่งอันต่อวัน หรือเท่ากับว่าคนฝรั่งเศสบริโภคบาแกต 10,000 ล้านอันต่อปีนะคะ จำนวนการบริโภคบาแกตที่มากมายมหาศาลขนาดนี้ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าบาแกตเนี่ยผูกพันกับไลฟ์สไตล์ของคนฝรั่งเศสเป็นอย่างมากนะคะ นอกจากที่บาแกตเนี่ยผูกพันเป็นไลฟ์สไตล์เป็นหนึ่งเดียวกับคนฝรั่งเศสแล้วนะคะ บาแกตเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นทูตทางวัฒนธรรมของฝรั่งเศสด้วยค่ะ ในขณะที่เชอรี่จัดรายการพอดแคสต์นี้อยู่สังเกตไหมคะว่าจริงๆเชอรี่ก็พูดภาษาไทยตลอดทั้งรายการนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีคำฝรั่งเศสตัวอย่างเช่นคำว่าบาแกตอย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้ฟังไม่ว่าคุณผู้ฟังจะพูดฟังอ่านเขียนภาษาฝรั่งเศสได้หรือไม่ แต่เชอรี่เชื่อว่า แทบจะทุกคนค่ะต้องรู้จักคำฝรั่งเศสอย่างน้อยๆหนึ่งคำนั่นก็คือคำว่าบาแกตค่ะ ถ้าเกิดพูดคำว่าบาแกตขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยคุณฟังจะนึกออกเลยว่าเชอรี่หรือคนคนนั้นนะคะกำลังพูดถึงเจ้าขนมปังแท่งยาวๆแท่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเองค่ะเราจึงอาจจะสามารถสรุปได้ว่าบาแกตเนี่ยมันเป็นทูตวัฒนธรรมของฝรั่งเศสอย่างหนึ่งด้วย เพราะว่ามันส่งต่อคำฝรั่งเศสคำนี้ภาษาฝรั่งเศสคำนี้ออกไปทั่วโลกค่ะ นอกจากเป็นการส่งออกคำฝรั่งเศสคำนี้ออกไปทั่วโลกให้ทั่วโลกได้รู้จักภาษาฝรั่งเศสกับคำคำนี้คำว่าบาแกตแล้วนะคะ บาแกตเองเนี่ยยังถือเป็นทูตทางวัฒนธรรมของอาหารฝรั่งเศสด้วยค่ะคุณผู้ฟัง ถึงแม้ว่าคุณผู้ฟังจะไม่มีความรู้เรื่องขนมปังใดๆก็ตามเลยนะคะ แต่อย่างน้อยๆถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังเห็นขนมปังเจ้าลักษณะแท่งยาวๆ มีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 5-6 เซนติเมตร มีความยาวอยู่ที่ 55 ประมาณนะคะ 55-56 เซนติเมตร ตรงนี้คุณผู้ฟังก็เดาได้แล้วล่ะนะคะว่าเจ้าขนมปังเนี้ยก็คือบาแกตนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นบาแกตเนี่ยมีความสำคัญต่อ คนฝรั่งเศสนะไลฟ์สไตล์ฝรั่งเศสและวัฒนธรรมของฝรั่งเศสเป็นอย่างมากเลย เพราะฉะนั้นเองทางการฝรั่งเศสเขาก็จึงมีความคิดนี้ค่ะคุณผู้ฟังว่าถ้าอย่างนั้นแล้วอะ เราควรจะทำให้บาแกตมันดูมีมาตรฐานดีไหมดูควบคุมคือเราจะควบคุมบางอย่างของบาแกตให้มันดูมีมาตรฐานเดียวกันนะคะ ในฝรั่งเศสนะคะ คือทีนี้เมื่อมีความคิดนี้ขึ้นมาทางการฝรั่งเศสทราบดีค่ะคุณผู้ฟังว่า ฝรั่งเศสจะไม่สามารถควบคุมคนอบขนมปังทั้งโลกใบนี้ได้ว่าเอ๊ะคุณถ้าคุณจะอบบาแกตเหรอคุณจะต้องอบโดยที่ให้มันมีขนาดเท่านี้เท่านั้นนะคุณไม่สามารถอบให้มันสั้นหรือยาวกว่านี้ได้ เขาควบคุมเชฟอบขนมปังทั้งโลกไม่ได้นะคะแต่เขาสามารถควบคุมเชฟอบขนมปังในฝรั่งเศสได้ค่ะเพราะฉะนั้นเองในเดือนกันยายนของปี 1993 ทางการฝรั่งเศสจึงมีการออก Le Décret Pain นะคะหรือว่าเป็นพระราชกฤษฎีกาขนมปังค่ะคุณผู้ฟังจริงจังมากเนาะ เดือนกันยายนของปี 93 เนี่ยฝรั่งเศสออกพระราชกฤษฎีกาขนมปังนะคะว่าด้วย ข้อบังคับแล้วก็บัญญัติต่างๆที่เกี่ยวกับขนมปังชนิดต่างๆค่ะจริงๆไม่ได้รวมแค่บาแกตอย่างเดียวแต่ มีเป็นข้อเป็นบัญญัติต่างๆที่เกี่ยวกับขนมปังหลายๆชนิดนะคะแต่ว่าเชอรี่จะโค้ดมาให้ฟังเฉพาะที่เกี่ยวกับ บาแกตเท่านั้นนะคะในพระราชกฤษฎีกาขนมปังอันนี้เขาก็บอกว่า บาแกตจะต้องถูกทำขึ้นด้วยองค์ประกอบเพียงแค่4ชนิดเท่านั้นนะคะจำกัดไว้ถ้าคุณจะทำบาแกตคุณต้องมีส่วนผสมแค่4อย่างเท่านั้นนั่นก็คือแป้งสาลีน้ำเกลือแล้วก็ยีสต์ ห้ามใส่สารปรุงแต่งเพิ่มเติมและห้ามใส่วัตถุกันเสียและที่สำคัญที่สุดถ้าคุณจะเรียกมันว่าบาแกตนะ คุณจะต้องไม่ frozen มันไม่ว่าจะอยู่ในกระบวนการต่อขั้นตอนไหนก็ตามกระบวนการการ proof การรอให้มันยีสต์มันทำงานหรือว่าทำเสร็จแล้วคุณจะเอาไป frozen เก็บไว้ไม่ได้นะคะถ้าคุณจะเรียกมันว่าบาแกตนะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่า พระราชกฤษฎีกาขนมปังออกมาแล้วบอกว่าห้าม frozen นะคะ ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ฟังหลายๆคนลี่ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ฟังหลายๆคนอาจจะกังวลใจแทนหรือเปล่านะคะแทนผู้ทำธุรกิจขนมปังบาแกตในฝรั่งเศสว่าโอ้โห ถ้าเกิดว่าห้าม frozen ก็หมายความว่าเราก็จะต้องอบบาแกตออกมาแล้วก็ขายมันให้หมดภายใน24ชั่วโมงอะสิเพราะว่าเราไม่สามารถเก็บมันได้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเก็บมันโดยที่เราไม่ frozen มันก็หมายความว่าเอ๊ะมันก็ ในหน้าร้อนหรือในช่วงที่มันไม่ได้เป็นหน้าหนาวเนี่ยมันก็อาจจะมีกลิ่นหืนได้นะคะเพราะว่ามีแบคทีเรียมียีสต์อะไรมันทำงาน ถ้าเกิดคุณผู้ฟังกังวลเรื่องนี้ชลิปจะบอกว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เป็นที่น่ากังวลขนาดนั้นค่ะเพราะอย่างที่บอกไปนะคะว่าคนฝรั่งเศสเขาก็ เขาก็บริโภคบาแกตเป็นจำนวนมหาศาลใช้คำว่ามหาศาลเลยนะคะต่อปีนะคะจริงๆอาจจะต่อวันด้วยซ้ำนะไม่ใช่ต่อปีนะคะ โอเคเพราะฉะนั้นทีนี้เรามาดูถึงธุรกิจบาแกตในฝรั่งเศสกันบ้างเป็นยังไงคะว่า เชลี่เกริ่นไว้ตั้งนานว่าโอเคบาแกตสำคัญยังไงบ้างกับคนฝรั่งเศสผูกพันกับไลฟ์สไตล์คนฝรั่งเศสยังไงบ้างคนฝรั่งเศสกินบาแกตเยอะแค่ไหนยังไงบ้างนะคะแล้วธุรกิจบาแกตของฝรั่งเศสเนี่ยเป็นยังไงบ้างในตอนนี้นะคะธุรกิจบาแกตแล้วก็ธุรกิจขนมปังในฝรั่งเศสเชลี่จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยณตอนนี้เลยนะคะธุรกิจขนมปังในฝรั่งเศสจริงๆแล้วอาจจะเรียกได้ว่ากำลัง เสื่อมถอยค่ะคุณผู้ฟัง ร้านขนมปังฝรั่งเศสในหลายๆร้านก็ ทยอยปิดตัวลงไปนะคะด้วยสาเหตุหลักๆถ้าเชอรี่ให้เชอรี่สรุปมาเนี่ยมี มาจากสาเหตุหลัก2ประการค่ะสาเหตุที่1นะคะที่สำคัญเลยก็คือราคาวัตถุดิบที่พุ่งสูงขึ้นนะคะ อันเนื่องมาจากสงครามยูเครนรัสเซียค่ะส่วนสาเหตุที่2เกิดมาจากสงครามราคาค่ะของขนมปังบาแกตที่เกิดจากซุปเปอร์มาร์เก็ต chain เจ้าใหญ่ๆนะคะเรามาดูกันที่สาเหตุที่1กันก่อนค่ะคุณผู้ฟังเรื่องของสงครามยูเครนรัสเซียจริงๆแล้วใน Bon Appétit ธุรกิจรอบครัวเชอรี่เล่าเอาไว้ในหลายๆ episode แล้วนะคะคุณผู้ฟังว่าสงครามยูเครนรัสเซียเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ก่อให้เกิดเฉพาะความเสียหายทางด้านการสูญเสียชีวิตสูญเสียเสรีภาพแล้วก็ความสงบร่มเย็นนะคะแต่จริงๆแล้วเมื่อเกิดสงครามยูเครนรัสเซียเนี่ยมันมีผลกระทบในวงกว้างมากกว่านั้นเยอะเลยค่ะคุณผู้ฟังตัวอย่างเช่นง่ายๆเลยนะคะยูเครนรัสเซียในบริเวณที่เป็นสงครามเนี่ยเวลาถ้าเกิดว่าเราจะมีการขนส่งสินค้าหรือว่ามีเที่ยวบินต่างๆในการขนส่งสินค้าเนี่ยเที่ยวบินเขาก็จะต้องหลีกเลี่ยงบริเวณที่เป็นสงครามเนาะเขาจะต้องไม่บินผ่านเส้นทางนั้นเมื่อไม่บินผ่านเส้นทางนั้นหมายความว่าก็จะต้องบินอ้อมเมื่อบินอ้อมนั่นก็หมายความว่าคอสหรือว่าต้นทุนมันก็ตามมาทำให้สินค้าอุปโภคบริโภคหลายๆอย่างบนโลกใบนี้มันก็สูงขึ้นนะคะประกอบกับยูเครนและก็รัสเซียค่ะเป็นประเทศที่ มีจำนวนในการส่งออกข้าวสาลีมากเป็นอันดับต้นๆของโลกนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือส่วนประกอบสำคัญของบาแกตนั่นก็คือแป้งข้าวสาลีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ยูเครนกับรัสเซียเนี่ยชะลอการส่งออกแป้งข้าวสาลีแล้วก็ต้นทุนต่างๆก็สูงขึ้นอีกนะคะทำให้ค่าครองชีพในฝรั่งเศสก็สูงขึ้นเป็นเงาตามตัวค่ะเพราะฉะนั้นเองราคาของบาแกตก็จะต้องสูงขึ้นไปด้วยถูกต้องไหมคะ BBC อีกแล้วนะคะคุณผู้ฟังในเดือนเมษายนปี 2022 เนี่ยค่ะปีนี้นี่เองนะ BBC เข้าไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านขนมปัง L'Artisan du Pain ในเมืองเมตซ์ของฝรั่งเศสนะคะชื่อว่าคุณคริสเตียนเอาไว้นะว่าเอ๊ะธุรกิจของคุณเป็นยังไงบ้างตอนนี้ที่เขาว่ากันว่าธุรกิจขนมปังนี่กำลังแบบโหกำลังแย่กำลังหนักเลยเป็นยังไงบ้างเขาก็บอกว่าใช่ครับในเดือนเมษายนนะ อันนี้คุณคริสเตียนเขาบอกว่าตอนนี้ราคาบาแกตในเดือนเมษายนนะคุณผู้ฟังอีกครั้งนึง ราคาบาแกตในเดือนเมษายนของฝรั่งเศสเนี่ยอยู่ที่อันละ 1.3 ยูโร ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณคริสเตียนเขาบอกว่าเราขายกันอยู่ที่จริงๆเมื่อก่อนขายอยู่ที่ประมาณอันละ 1.1 ยูโรเท่านั้นเอง แต่ตอนเดือนเมษาเนี่ยขายกันอยู่ที่ 1.3 ยูโร แล้วคุณคริสเตียนเองเขาก็คาดการณ์เอาไว้ว่าในปลายปี 2022 หรือว่าตอนนี้ที่เราอัดพอดแคสต์กันอยู่นี่แหละค่ะ ราคาบาแกตต่ออันเนี่ยน่าจะขึ้นไปอยู่ที่อันละ 1.5 ยูโร ซึ่งก่อนที่จะมาอัดพอดแคสต์เชอรี่ก็เช็คราคาให้คุณผู้ฟังนะคะว่าณเดือนธันวาคมปี 2022 นะตอนนี้ที่เราอัดพอดแคสต์กันอยู่ ราคาของบาแกตที่ขายในฝรั่งเศสต่อ 1 ชิ้นก็คือขายอยู่ที่เฉลี่ยโดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณชิ้นละ 1.5 ยูโรจริงๆค่ะคุณผู้ฟังก็ถือเป็นราคาที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ สำหรับผู้บริโภคแล้วก็ลูกค้านะคะที่จะต้องแบกรับเอาไว้ สาเหตุสำคัญก็อย่างที่บอกคือราคาวัตถุดิบสูงขึ้น ค่าครองชีพสูงขึ้นนะคะ ค่าไฟสูงขึ้น ค่าแก๊สสูงขึ้น คุณคริสเตียนเขาให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะ บอกว่า เมื่อค่าครองชีพทั้งหมดสูงขึ้น เขาก็จำเป็นที่จะต้องเพิ่มค่าจ้างค่ะ ให้กับลูกน้องที่ทำงาน ให้กับเชฟขนมปังคนอื่นๆที่ทำงานให้กับร้านในร้านขายขนมปังของเขา เพราะเขาทราบดีว่าเชฟขนมปังหรือว่าคนที่ทำงานในร้านขนมปังต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นแรงงานฝีมือที่เขาไม่สามารถปล่อยให้หลุดมือไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว คอสต่างๆของธุรกิจขนมปังธุรกิจบาแกตเนี่ยมันสูงขึ้น ก็จำเป็นที่จะต้องเพิ่มราคาขายของบาแกตต่อชิ้นลงไปนะคะ ปิดท้ายการสัมภาษณ์ของคุณคริสเตียน คุณคริสเตียนก็สัมภาษณ์ไว้แบบ อาจจะเรียกว่าเหมือนกับเป็นการแบบหยิกแกมหยอกนะคะ คุณคริสเตียนเขาก็พูดเอาไว้ว่า ปกติถ้าคุณจ่ายค่าไฟอยู่ที่เดือนละ 1,000 ยูโร ตอนนี้คุณคงจะต้องจ่ายค่าไฟอยู่ที่ประมาณเดือนละ 3,000 ยูโรแล้วนะครับ ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยคุณก็อาจอยากจะเอาผ้าเช็ดหน้ามาซับน้ำตาใช่ไหมครับ อยากจะร้องไห้ใช่ไหม แต่คุณอย่าลืมนะครับว่าถ้าซับน้ำตาแล้วเนี่ยผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นคุณก็ต้องเอาไปซักนะ เวลาที่คุณซักผ้าเนี่ยคุณก็ต้องใช้ไฟ คุณก็ต้องใช้แก๊สในการอบอีกให้ผ้ามันแห้ง เพราะฉะนั้นขนาดจะร้องไห้อาจจะยังร้องไห้ไม่ได้นะครับตอนนี้เพราะว่าไม่อยากซักผ้านะคะ เพราะค่าไฟแพงมากๆ ก็ถือเป็นอุปสรรคสำคัญนะคะสำหรับคนทำธุรกิจขนมปังแล้วก็ธุรกิจขายขนมปังบาแกตในฝรั่งเศสนะคะ ที่ค่าวัตถุดิบต่างๆสูงขึ้น ค่าจ้างแรงงานสูงขึ้นทำให้จะต้องขึ้นราคาขายขนมปังบาแกตนะคะ และสาเหตุสำคัญที่2ที่ทำให้ธุรกิจนี้ยิ่งน่าหนักใจเข้าไปอีก นั่นก็คือสงครามราคาจากซุปเปอร์มาร์เก็ต chain เจ้าดังค่ะ เดือนมกราคมปี 2022 ต้นปีที่ผ่านมาอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะคุณผู้ฟัง คือจริงๆซุปเปอร์มาร์เก็ต chain ของฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็ทำโปรโมชั่นอะไรต่างๆนานาออกมามากมายอยู่แล้วเรื่อยๆนะคะ แต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยซุปเปอร์มาร์เก็ต chain รายใหญ่ของฝรั่งเศสที่ชื่อว่า Leclerc นะคะ ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยค่ะสำหรับการทำโปรโมชั่นอันนี้ก็คือเขาทำโปรโมชั่นว่าเขาขายขนมปังบาแกตที่ชิ้นละหรือว่าแท่งละหรือว่าอันละนะคะ29 เซนต์ค่ะคุณผู้ฟังจำได้ไหมคะเมื่อกี้เชอรี่ quote ให้ฟังว่าเขาขายกันอยู่ที่ประมาณอันละ 1.1 ยูโรอันนี้คุณไปขายอยู่29 เซนต์ 1.1 ยูโรหรือ 1.3 ยูโรหรือ 1.5 ยูโรนะคะ คุณขายอยู่ที่29 เซนต์ ก็เรียกว่าโอ้โห คือสั่นสะเทือนวงการขนมปังบาแกตเลยค่ะ เมื่อซูเปอร์มาร์เก็ต chain เล็กๆเนี่ยนะคะก็ทำโปรโมชั่นนี้ออกมาก็แน่นอนว่าได้รับการถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากเกษตรกรผู้ปลูกแป้งข้าวสาลีจากแน่นอนคนที่ทำธุรกิจขนมปังนะคะบอกว่าโอ๊ยคุณทำราคาแบบนี้มัน รายย่อยอย่างพวกเราก็อยู่ยากนะ1 2ก็คือว่าเป็นการถามคำถามกลับไปยังซูเปอร์มาร์เก็ต chain ด้วยค่ะว่าอันนี้คุณได้ประนีประนอมกับคุณภาพของบาแกตที่คุณผลิตออกมาหรือเปล่าคุณซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคหรือเปล่านะคะ ก็เป็นสงครามราคาอันดุเดือดระหว่างซูเปอร์มาร์เก็ต chain เจ้าใหญ่กับร้านขนมปังโดยทั่วๆไปของฝรั่งเศสนะคะมีสถิติเล็กน้อยที่น่าสนใจค่ะคุณผู้ฟังเขาบอกว่าโดยเฉลี่ยแล้วใน50ปีที่ผ่านมาเนี่ยร้านขนมปังแล้วก็ร้านบาแกตในฝรั่งเศสนะคะโดยเฉลี่ยแล้วปิดตัวไปแล้วกว่า400ร้านนะคะถึงแม้ว่าธุรกิจขนมปังในฝรั่งเศสอาจจะเจอเวลาที่ยากลำบากในขณะนี้นะคะคุณผู้ฟังแต่ก็อย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ต้นค่ะว่าขนมปังบาแกตเนี่ยผูกพันเป็นไลฟ์สไตล์หนึ่งเดียวกับคนฝรั่งเศสนะคะมีคำพูดคำพูดหนึ่งค่ะคุณผู้ฟังเชยชอบมากเลยเขาบอกกันไว้ว่า ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนฝรั่งเศสแล้วคุณมีลูก อาหารชนิดแรกที่คุณจะเอาให้ลูกคุณกินในขณะที่ฟันน้ำนมของลูกคุณเนี่ยมันขึ้นมาเป็นซี่แรกนะคะนั่นก็คือคุณจะปิดขนมปังเนื้อในของขนมปังบาแกตค่ะแล้วก็ให้ลูกของคุณเนี่ยลองเคี้ยวกินดูนะคะเป็นอาหารชนิดแรกที่คุณจะให้ลูกคุณลองชิมดูและเมื่อลูกของคุณคนนั้นไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงหรือว่าเป็นเด็กผู้ชายถ้าเขาโตขึ้นพอที่คุณจะสามารถใช้เขาไปทำธุระอะไรก็แล้วแต่ได้แล้วเนี่ยนะคะธุระอย่างแรกที่คุณจะใช้เขาไปทำก็คือคุณจะใช้เขาไปซื้อขนมปังบาแกตค่ะ ก็ฝากติดตามคอนเทนต์เกี่ยวกับธุรกิจรอบๆครัวได้ในรายการ Bon Appétit ธุรกิจรอบครัวทุกวันพฤหัสบดีจากทุกช่องทางของ Salmon Podcast และ Capital นะคะสำหรับวันนี้ Bon Appétit ค่ะ